เรื่องของนายกรี วันนี้มีเสียงของปู่ชัยชิดชอบ ที่ออกมาสรรเสริญเยินยอถึงความดีของนายกรี อยากจะอ่านให้พี่น้องฟังกันสักหน่อย ปู่ชัยเนี่ยนะคะก็บอกว่า ทุกคนสามารถเข้ามาเป็นนายกรีได้หมดทุกคน ขึ้นอยู่กับฐานเงินฐานอำนาจ และต้องมีจิตใจที่เป็นธรรมรักษาศีลแปดให้ได้ ผู้สื่อข่าวถามว่า แสดงว่านายอภิสิทธิ์เหมาะที่จะกลับมาเป็นนายกรีรอบสองใช่หรือไม่ ปู่ชัยบอกว่าอยู่ที่ประชาชน แต่ต้องยอมรับว่าคนแบบนี้หายาก มองในพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ไม่เห็นมีใครอดทนเท่านี้ เด็กคนนี้อายุเพียงแค่นี้อดทนได้ขนาดนี้ ถ้าอายุมากขึ้นจะอดทนได้มากขนาดไหน ซึ่งถือเป็นฮีโร่คนหนึ่ง ตนได้ร่วมงานกับนายอภิสิทธิ์ถือเป็นคนที่ดี จะถูกคนต่อว่าด่าแบบเสียเสียหายหายก็นิ่งเฉยไม่ตอบโต้ ไม่พูดจาหยาบคาย อีกทั้งยังปล่อยให้โทรทัศน์บางช่องด่าทั้งวันทั้งคืน ทั้งที่มีอำนาจอยู่ในมือ เขาก็ไม่สั่งปิดหรือตอบโต้กลับไป ถ้าเป็นคนอื่นโดนปิดสถานีไปนานแล้ว ถือว่าเขาเป็นคนที่อดทนมากๆ มีหิริโอตปะ นี่คือคำพูดของคุณชัยชิดชอบประธานรัฐสภา